สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า ปีมะเมีย ดูดวงตลอดชีวิต ปีมะเมีย ชายหญิงใดเกิดปีมะเมียธาตุไฟ ชันษาเป็นเทวดาผู้หญิง มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตะเคียน หรือต้นกล้วย ท่านผู้ที่เกิดปีมะเมีย คนเกิดปีนี้ท่านว่าเป็นคนใจแข็งแต่แรกๆเท่านั้น ปกติมักจะเป็นคนปากแข็งใจอ่อน คิดการใหญ่โต มักพอใจในถิ่นฐานบ้านเดิมไม่ชอบยกย้าย อยู่ที่ไหนก็มักทำตนให้เป็นที่รักใคร่พึงพอใจของคนทั่วไป มีอารมณ์ร้อน โกรธง่าย หายเร็ว ใจบุญ สภาพส่วนตัวโดยทั่วไปเป็นคนที่มีความคล่องแคล่ว ว่องไว รับอาสาคนอื่นดีมาก ชอบยกย่อง เยินยอ ใครรู้จักเอาใจก็จะรับใช้ด้วยความซื่อสัตย์ ลักษณะอย่างหนึ่งของคนเกิดปีมะเมีย คือเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยสู้หน้าคน ชอบอยู่เป็นที่เป็นทาง หากมีการเดินทางไกล ต้องเป็นในกรณีที่ว่าติดสอยห้อยตามคนอื่น หรือมีคนอื่นเป็นผู้นำไปเท่านั้น ปีมะเมียธาตุไฟ ท่านว่ารักสวยรักงาม ชอบแต่งตัวเป็นพิเศษ ชอบสังคม เข้าสังคมก็มักจะเก้อเขิน เหนียมอาย เป็นชายท่านว่ามักจะเป็นคนเก็บตัว เก็บความรู้สึกทางใจได้ดีมาก หากเป็นหญิงท่านว่าเป็นแม่บ้านที่ดี รักความสะอาด รักลูก แต่ข้อเสียมักจะเป็นคนหูเบา เชื่อคนยุแหย่ง่ายๆ ชายหญิงใดเกิดในปีนี้ เมื่อเล็กค่อนข้างจะอาภัพอับโชค เมื่อวัยกลางคนเป็นคนมีเสน่ห์ ท่านผู้เกิดปีมะเมีย สิริตกอยู่ที่มือขวาของพรหม เสาเป็นปาก ท่านว่ามักเป็นคนที่มีคำพูดคมคาย มักจะปากจัดสักหน่อย เจรจาโอหัง วางตัว ชอบพูดมากกว่าทำ จะมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ก็เพราะคำพูดของตนเอง จันทร์เป็นใจ ท่านว่าใจอ่อน สงสารใครง่ายๆ ปากพูดอย่างหนึ่ง ใจคิดไปอีกอย่างหนึ่ง มักมีใจรวนเล กลับกรอกชอบคิดสร้างวิมานในอากาศ พึ่งระยะอย่างคิดทั้งปากและใจ มิฉะนั้นก็จะเป็นโรคประสาท มีสติปัญญา หลงหน้าลืมหลัง จะมีอาการปวดศีรษะเป็นประจำ พฤหัสบดีเป็นที่นั่ง ท่านว่ามักจะเป็นคนที่พึงพอใจในสถานที่ที่อยู่ของตน ไม่ชอบยกย้ายไปโน่นมานี่ ถ้าบวชเป็นสมณะชีพราหมณ์จะได้เป็นสมภารเข้าอาวาส เป็นข้าราชการไม่สู้ดี เป็นชายมักจะเป็นคนมีสติปัญญาดี ชอบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น เป็นหญิง จะเป็นคนที่มีรูปร่างสวยงาม รูปเป็นทรัพย์ อาทิตย์กับอังคารเป็นมือท่านว่าทำกิจการใดๆก็มักใจร้อน กระวนกระวาย ทำได้ทุกๆอย่าง แต่ไม่ดีสักอย่างเดียว มือไวใจเร็ว และอาจจะต้องติดคุกติดตาราง พุธเป็นศุกร์ พุธกับศุกร์เป็นเท้าท่านว่าไม่ชอบการเดินทางคนเดียว แต่ชอบรับอาสาผู้อื่นหรือติดตามผู้อื่นไปด้วย ปกติก็มักจะเป็นคนเกียจคร้าน ทำการงานเป็นชาย มักอาศัยคู่ครองเลี้ยงชีพ เป็นหญิงก็มักมากในกามารมณ์ ท่านผู้เกิดปีมะเมีย ถ้าเกิดกลางวันจะไม่สู้ดี จะมีความลำบากในการหาเลี้ยงชีพ ถ้าเกิดเวลากลางคืนดี จะได้เป็นที่ปรึกษา ชอบอนุเคราะห์คนอื่น ได้เมื่อปางพระจันทรกุมาร ถูกพราหมณ์เอาตัวไปบูชายัญตามคำสั่งของพระราชบิดารอน ถึงพระอิศวรต้องลงมาช่วย ท่านผู้เกิดในปีนี้จะต้องไปตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่ใดๆ พึงนำทรายหรือดินดำไปใส่ในโคนต้นตะเคียนหรือต้นกล้วย หรือควรหาต้นกล้วยมาปลูกไว้ในทิศตะวันออก ทิศเหนือ บ้านเรือนที่ตนอยู่จึงจะเป็นสิริมงคลแก่ตน ท่านผู้เกิดในปีมะเมีย ถ้าเกิดกลางวันจะไม่ค่อยสู้ดี มีความยากลำบากในการหาเลี้ยงชีพ แต่ถ้าเป็นกลางคืนก็จะดี เพราะจะได้เป็นที่ปรึกษา เพราะชอบอนุเคราะห์คนอื่น ได้แก่ปางพระจันทรกุมาร ถูกพราหมณ์เอาตัวไปบูชายัญตามคำสั่งพระราชบิดา ร้อนถึงพระอิศวรต้องลงมาช่วย ทำนายตามลักษณะเดือนเกิดในปีมะเมีย ท่านที่เกิดปีมะเมียเดือนห้าหกเจ็ด ได้แก่ม้ามณีกาบ ธาตุไฟฟ้า ท่านว่าเป็นคนสติปัญญาดี ใจบุญใจกุศล ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ใจกว้าง ไม่มีความตระหนี่ถี่เหนียว ทำราชการดีพอประมาณ เพราะประจบเจ้านายไม่เป็น ทำดีเด่นจนเป็นที่คอมเมนต์ของผู้บังคับบัญชา ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายพอประมาณเช่นกัน ท่านผู้เกิดปีมะเมียเดือนแปดเก้าสิบได้แก่ ม้าคนเลี้ยงไว้ใช้ ธาตุไฟ สุมตีเหล็ก ท่านว่าถ้าเป็นชายจะมีการกามารมณ์จัด มักผิดประเวณี ลูกเขาเมียท่าน หากเป็นหญิงท่านว่า เป็นหญิงเจ้าชู้ มักนอกใจผัว ทำราชการไม่ดี คนที่เกิดระยะในเดือนนี้ ทำเรือกสวนไร่นาค้าขายดีจะมีกำไร ท่านผู้เกิดปีมะเมียเดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง ได้แก่ ม้ากระจอกธาตุไฟในดิน ท่านว่าผู้นั้นมักเหนื่อยทั้งกายและใจ หาที่พักพิงช่วยเหลือคนไม่ได้ ทำอะไรต้องเป็นตัวของตัวเอง ทำราชการไม่ค่อยดี หาทางก้าวหน้ายาก ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายดีปานกลาง ท่านผู้เกิดปีมะเมียเดือน สอง สาม สี่ ได้แก่ ม้าอัศวราช ธาตุไฟในแก้ว ท่านว่าผู้นั้นจะได้มียศถาบรรดาศักดิ์ มีที่พึ่งอาศัย คนอุปถัมภ์ค้ำชู ทำราชการจะเจริญก้าวหน้ารวดเร็ว ผู้ใหญ่รักใคร่ทำเรือกสวนไร่นา แม้จะค้าขายก็จะเจริญงอกงามดี มีผลผลิตกำไรร่ำรวยมาก ทำนายตามลักษณะวันในปีมะเมีย วันอาทิตย์ ม้าคนเลี้ยงไว้ใช้ มักจะมีเดชอำนาจวาสนาดีนักแล วันจันทร์ ม้าเทวดาเลี้ยง มักอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ดีนักแล วันอังคาร ม้าพระยาเลี้ยง มักมีเกียรติยศชื่อเสียง วันพุธ ม้าสาธารณะ มักอาภัพอับโชค มิดี วันพฤหัสบดี ม้าพระโพธิสัตว์ ถูกมหายักษ์จับไปจำไว้ปานกลาง วันศุกร์ ม้ากำพร้า มักไร้ญาติขาดมิตรมิสู้ดี วันเสาร์ ม้ากระจอกเปี้ย มักจะลำบากในการหาเลี้ยงชีพ มิดีแล สัญลักษณ์ม้า ชาติภูมิเทวดาผู้หญิงธาตุไฟ มิ่งขวัญโชคลาภ ต้นตะเคียนหรือต้นกล้วย ผู้เกิดปีมะเมียก็มักจะใช้สติปัญญาและแรงกายอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ นอกจากนั้นก็ยังมีความทะเยอทะยานและมีพลังงานเต็มเปี่ยม รวมถึงขยันขันแข็งเป็นยอด คนที่เกิดปีมะเมียนั้นเป็นคนที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แต่งตัวดี และเซ็กซี่ ชอบเป็นจุดสนใจ มักชอบอยู่ตามงานปาร์ตี้ คอนเสิร์ต และการแข่งขันกีฬาต่างๆเสมอ ความที่ชอบเดินทางและรักการแข่งขันทำให้คนเกิดปีมะเมียมักแยกตัวออกมาอยู่คนเดียว ตั้งแต่อายุไม่มาก ความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้ชาวมะเมียเกียรติระเบียบแบบแผนจนมักจะมีปัญหาในเรื่องการปรับตัวเข้ากับผู้อื่นอยู่เสมอ นอกจากนั้นยังเจ้าเล่ห์เพทุบายมากกว่าจะฉลาดหลักแหลม รวมทั้งก็มีแนวโน้มว่าจะขาดความมั่นใจในตัวเองที่แท้จริงอีกด้วย เนื่องจากเป็นคนที่เลือดร้อนหุนหันและไม่อดทน ชาวมะเมียจึงมีความสนใจในระยะที่สั้นมากๆ ขี้เบื่อหน่ายเร็วว่างั้น แถมบางทียังเป็นคนเห็นแก่ตัวหลงตัวเองอีกต่างหาก คนเกิดปีมะเมียมักจะมีความขัดแย้งในตัวเองหลายอย่าง ทั้งหยิ่งแต่ก็อ่อนหวานในเวลาเดียวกัน โอ้อวดแต่ก็แสนถ่อมตัว ยามมีความรัก ขี้อิจฉาแต่ก็ช่างประนีประนอม ต้องการเป็นที่ยอมรับแต่ก็ยังอยากเป็นอิสระอยู่ลึกๆ ต้องการความรักและการแสวงหาความใกล้ชิด แต่ในขณะเดียวกันก็มักจะรู้สึกอึดอัดกดดันและจนแต้มอยู่บ่อยๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม คนเกิดปีมะเมียนั้นอ่อนแอและพร้อมสละทุกอย่างเพื่อความรัก สัญลักษณ์ประจำเดือนเกิด เดือนห้า หก เจ็ด ม้ามณีกาบธาตุไฟฟ้า เดือนแปด เก้า สิบ ม้าคนเลี้ยงธาตุไฟสุมตีเหล็ก เดือนสิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง ม้ากระจอกธาตุไฟในดิน เดือนสอง สาม สี่ ม้าอัศวราชธาตุไฟในแก้ว สัญลักษณ์ประจำเดือนเกิดวันอาทิตย์ม้าคนเลี้ยง วันจันทร์ม้าเทวดาเลี้ยง วันอังคารม้าพระยาเลี้ยง วันพุธม้าสาธารณะ วันพฤหัสบดี ม้าพระโพธิสัตว์ วันศุกร์ม้ากำพร้า วันเสาร์ม้ากระจอกเบี้ย คู่ราศีคู่ที่เหมาะสมคือ ปีจอปีขานปีมะแมปีมะเสง คู่ที่พอใช้คือปีกุลปีมะเมีย คู่ที่พอเข้ากันได้ คู่ที่ไม่ถูกโฉลกคือปีชวดละกาเถาะฉลูวอก ลักษณะวันและเดือนต่างๆในปีมะเมีย ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ หรือเกิดเดือนห้า เดือนสิบเอ็ด ได้แก่เทวดาขี่ม้า ท่านว่าผู้นั้นจะมีนิสัยใจคออ่อนโยน มารยาทเรียบร้อย ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ดีมาก รับราชการงานหลวงไม่ดี เพราะมีคนริษยา ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายดีมีกำไร จะร่ำรวยขั้นเศรษฐีทีเดียว ท่านที่เกิดวันจันทร์ หรือเกิดเดือนหก เดือนสิบสอง ได้แก่ คลานช้าง ท่านว่าผู้นั้นจะตกระกำลำบาก ไร้ญาติขาดมิตร ทำมาหาเลี้ยงชีพมักฝืดเคือง ประกอบอาชีพใดๆก็มักจะมีคนกลั่นแกล้ง ทำราชการงานหลวงมักถูกตำหนิ ทำการค้าขาดทุน ทำเรือกสวนไร่นามักแห้งแล้ง นับว่าอาภัพอับโชคมากทีเดียว ท่านผู้เกิดวันอังคาร เกิดเดือนเจ็ด เดือนหนึ่ง ได้แก่ ผัวเมียทะเลาะวิวาทกัน ท่านว่าผู้นั้นมักจะมีศัตรูมาก มีเหตุให้ต้องเสียข้าวของเงินทองไปในทางไม่สมควร จะมีคดีต้องขึ้นศาลเป็นประจำ หรือมิฉะนั้นก็จะมีความเดือดร้อน ระหองระแหงในครอบครัวเป็นนิสิน ท่านผู้เกิดวันพุธ เดือนแปด เดือนสอง ได้แก่เทวดาขี่ม้าสินทบ ท่านว่าผู้นั้นจะมีบุญชะตาสูงไป แห่งหนตำแหน่งใด มีแต่คนรักใคร่พอใจ จะมีทรัพย์สินเงินทองมาก ทำราชการจะมีตำแหน่งสูง ทำเรือกสวนไร่นาก็จะมีผลผลิตมั่งคั่ง ทำการค้าธุรกิจก้าวหน้าร่ำรวยมีกำไรดี ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดีหรือเกิดเดือนเก้า เดือนสาม ได้แก่ ท้าวพระยานั่งแคร่ ท่านว่าผู้นั้นจะมีบุญวาสนามาก แม้จะเกิดในสกุลต่ำ จะสูงศักดิ์ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นนายคน มีสติปัญญา ปฏิภาณไหวพริบดีเลิศ จะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์และมากด้วยบริวาร เกียรติยศจะปรากฏไปทั่วสารทิศ ญาติมิตรสหายมากมายทีเดียว ท่านผู้เกิดวันศุกร์ เกิดเดือนสิบ เดือนสี่ เทวดาขี่นาคราช ท่านว่าผู้นั้นจะมีจิตใจร้อนรน เอาแต่ใจตัวเอง ทำการใดๆ มักรุกให้สำเร็จรวดเร็ว ไม่สนใจความยุติธรรม มักใช้อำนาจไปในทางที่ผิด คราวรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงคราวตกไม่มีใครใยดีด้วย มักก่อศัตรูไว้มาก ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ